กราบสวัสดีครับ มื้อนี้ผมเองก็ไปตลาดน้อยก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมีความสุขมากนะครับพอชาวตลาดเขาแลนเขามามาดูแลเฮาอย่างดีมาพาเฮาบายพ่อแม่พี่น้องอยู่ในตลาดนะครับได้ไปกระโสบไปกระโสบก็ได้รับการต้อนรับที่ดีพ่อแม่พี่น้องรับฟังนโยบายของเฮามองก็หูแหละครับว่าผมค่อนข้างจะภูมิใจและมื้อนี้ตอน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นที่ผ่านมานี่ผมเองได้รับความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในตำบลกุดลาดนำพาพี่น้องประชาชนมาเกือบหกร้อยคนมั้งครับมารับฟังนโยบายพรรคร่วมไทยสร้างชาติกำหนดขึ้นมาเพื่อที่เข้าสู่สังคมของเฮาว่าเฮาจะได้รับประโยชน์อย่างจากนโยบายของพรรคร่วมไทยสร้างชาติผมจะแก้ไขปัญหาอีหยังใดให้พี่น้องต้องคุยว่าจะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดอุบลเฮามีความสุขได้จังไดนะครับเพราะมันเป็นหน้าที่สำคัญหน้าที่ของตัวแทนนะครับก็มีหน้าที่แก้กฎหมายและนำปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาของสภาผมเองได้รับอาสาในส่วนนี้และอยากเป็นตัวแทนที่ดีอยากเป็นตัวแทนที่เป็นคนรับใช้ของพ่อแม่พี่น้องอีหลีในสี่ปีข้างหน้าครับลองเบิ่งคนเก่งๆก็มีหลายเติบครับลองให้โอกาสเขาแน่ครับผมเองเต็มบุญศรีธัญรัตน์พรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์หกครับฝากความกรุณานำด้วยครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับกราบสวัสดีครับ หก หก หก